ทุกท่านปรบมือให้กับวงดนตรีจากเทศบาล2อีสานธีรวิทยาคารอีกสักครั้งหนึ่งครับ
กิจกรรมจิบกาแฟแลบุรีรัมย์ครั้งที่ 6 ประจำปี 2568 จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของทุกภาคส่วน ในบรรยากาศที่เป็นกันเอง ซึ่งจะนำไปสู่การประสานงาน และเสริมสร้างความร่วมมือ ในการทำงานระหว่างกันให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูล ปัญหาความต้องการ พร้อมข้อเสนอแนะ เพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการ และขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ให้สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่ โดยกิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นณ ลานต้นแปะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ชาไทยของไทยทุกส่วน
ขอขอบคุณเจ้าภาพนะฮะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เราแอบเห็นเพจของอบจ.บุรีรัมย์นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่บุคลากรของอบจ.เห็นถ่ายภาพใส่ผ้าไทยให้สนุกนะคะ
เนื่องในวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกประเทศไทย ได้ให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติด เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด ในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมกล่าวคำปฏิญาณตน ข้าพเจ้าจะทำความดี สนับสนุนและร่วมมือ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้ประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติด อย่างยั่งยืน
งานเจ้าภาพจิบกาแฟแลบุรีรัมย์ครั้งที่ 6 นะครับ จะได้มอบโลโก้สัญลักษณ์เพื่อเป็นเจ้าภาพจิบกาแฟแลบุรีรัมย์ครั้งที่ 7 ให้หน่วยงานเจ้าภาพครับ